สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้นะครับ เรามาดูกันว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งนะ ขี้โม้เกินเขาเลยขิงใส่ทุกช่องหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะโทรหาทุกช่อง และเรามาดูกันว่าคุณคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนนิสัยยังไง เดี๋ยวผมจะถามจากทุกคนที่ผมโทรไปนะโดยทุกคนเนี่ยก็จะมีประวัติความดังหมดเลย แต่ผมไม่ได้โทรหา โดยตรงที่แบบว่าโทรหาพี่เบลอิคึโทรหาโก๋นิวอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เราจะโทรหาคนที่เรา cover ด้วย และผมบอกเลยครับ มันจะมีคนยิงอยู่ครับที่เราไม่ได้ที่ ไม่รับโทรศัพท์เรา คุณไม่รับโทรศัพท์เรา แสดงว่าคุณ ไม่ค่อยอยากทำคลิปกับเรานะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่นิสัยยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกัน เราจะถามนนนี่ ภู แล้วก็ เอ็มสปีด ใครอีกอะคิวเนี่ยเขายังไม่ได้ลงคลิปเยอะนะครับ เราจะไม่ถามดีกว่า เราจะถามนนนี่กับภูแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ถามใครอีกคอมเมนต์มาครับ ถ้าอยากให้ถามใครนะคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะถามเป็น EP ต่อๆไปนะครับไปเดี๋ยวเราไปถามคนแรกก็คือภูกับนนท์กันนะครับ ว่าจะเป็นตั้งไหน โอเคครับเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาเป็นสำนักพี่เบลคนแรกนะครับ ผมจะโทรหาภูเพราะว่าผมคงจะไม่โทรหาพี่เบลโดยตรงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้นะโทรหาพี่เบลเนี่ย เราไปดูกันนะครับ ผมนะว่าเขาจะรับไหมนี่ เรามาดูกัน คือผมบอกเลยผมเนี่ยไม่ใช่ยิงอะไรนะ โทรไม่รับเลยไอ้ห่า ไอ้ห่ารับสายกูสิ เฮ้ย รับดีวะ เป็นหนึ่งหวยอะไร เฮ้ยรับดีวะ เปิดกล้องดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องให้พูดดีๆอ่ะเห็นไหมเวลาทำคลิปนะครับเพื่อนๆนี่ดูดิ ไม่ยอมเปิด โอ้เห็นปะเพื่อนเห็นนะจอปะมันไม่
เปิดหน้าพี่ได้
เปิดหน้าโอ้ ดูดิครับมันจะเปิดหน้าผมแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห
ดูนี่ฟิตรอแล้ว
โอ้ฟิตเนสรอเลยครับนี่ดูดิ สวัสดีครับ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  คือ ท่านว่า มันจะฟิตเนสไว้ซ้อมรถหรือมันจะฟิตเนสไว้ซ้อมผมวะเนี่ย
ไม่ต้องฟิตกินนอนกินนอนอย่างเดียว
เอาเหมือนกันเหมือนกันเราก็กินนอนเหมือนกัน <laughs> นี่ พี่ถามหน่อย เราเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วใช่ไหม
ครับอะไร
เรารู้จักกันมานานเฮ้ยครับพี่อะไรต้องตอบดีๆดิโอ้ตอบแบบโกโก้เลยดิ
ตอบงานให้โกโก้อะ
ได้เลยไอ้ควย
รู้จักกันมานานแล้วครับอาโคยน้อย
เออรู้จักกันมา ผมถามหน่อยมีคนเนี่ยบอกว่าผมเนี่ย นิสัยไม่รู้จักคนเขาเลยขิงไปทั่ว เอาจริงๆเนี่ยบอกเขาไปหน่อยซิว่าจริงๆเนี่ยมันคืออะไร
จริงๆคือเราฟางควยเล็กควยเล็กครับ
จริงๆคือเราควยเล็ก ยะ ไม่ค่อยโก้เลยว่าจริงๆเราควยเล็กเนี่ยที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ @bk8news และเกมที่ผมจะมาแนะนำนะครับนี่เลยครับเมื่อเกม Casey Bumper แล้วก็เกม Candy Pop 2 นะครับและเกมเว็บนี้ยังไม่จบแค่นี้แน่นอนนะครับเพราะเขามีให้เพื่อนเลือกเยอะกว่านี้มากนะครับผมบอกเลยนะครับระบบฝากถอนเนี่ยเป็นระบบออโต้ฝากถอนแจ้งกันไปปุ๊บไม่ถึง1นาทีเงินก็เข้าบัญชีนะครับและเราก็เล่นได้ไวขึ้นและฝากถอนก็เป็นออโต้ด้วยถอนเนี่ยก็ไม่ถึง1นาทีเหมือนกันนะครับและถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเล่นนะครับก็ add ไปได้เลยครับผมที่ @bk8news โปรโมชั่นจบๆต้องที่นี่เลยครับครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาฟังกันว่ารู้จักผมมานานหรือยังและผมเนี่ยนิสัยยังไงนะครับ พอจะรู้จักนิสัยนี่ปะ
ชอบกินท่อม
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ดังๆนี่
ชอบกินท่อมครับ
ชอบกินท่อมเลยไม่จริงนี่บอกเลยนี่ไม่จริง
ใช่หรือเปล่า
จริงๆเนี่ยไม่กินน้ำท่อม ปลอดภัยได้เลยไว้ใจได้เลย
ไม่ใจได้เลย
น้ำท่อมแบบไม่เคยกิน
24 เขาปลด
ฮะ
24เขาปลดแล้วนะ
23ไม่ใช่เหรออุ้ยรู้ดีจังวะ เออรู้ดีจังวะเออ ตายละ <laughs> เฮ้ยเรา รู้มาว่า23นะมันไม่ใช่24นะ
ไม่รู้แต่ผมได้ยินมา24
24บ้าอะไร23 23อ่ะเขาเตรียมพร้อมไง23มาเตรียมพร้อมปลูก100ต้น <laughs>
สรุปคุยเรื่องอะไรเนี่ย
เออเราจะมาคุยว่ารู้จักเราแบบเราเป็นนิสัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ เป็นไง แบบว่าคนอ่ะเขาบอกว่า เราอ่ะยิง จริงปะ
ไม่ครับจริงๆเรารั่วครับ ถ้ารู้จักจริงๆ
จริงๆเรารู้อะครับ โอ้โหไปไม่ถูกเลย ไปไม่ถูกเลยจะไปตรงนี้ รั่วแล้วเป็นยังไง หล่อไหม
ฮะ
หล่อดิไม่ใช่หล่อหล่อ
อ๋อรอเหรอ
เออ
ผมว่ารอ
หล่อปะ
ก็พอตัวนะพี่
ก็พอตัวนี้หมายถึงเราพอตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ก็ถามเฉยๆนั่นแหละก็คลิปนี้ก็เรียกว่าไม่ได้มีอะไรเยอะก็แค่อยาก พูดคุยกับช่องอื่นบ้างเพราะว่าน้องๆเขาบอกว่า เราเนี่ยเป็นคนที่หยิ่ง เขาท้ามาทั่วไงคือจริงๆคำว่าเขาท้ามาทั่วเนี่ยเอ้ยไปท้าเขาไว้ทั่วเนี่ยคือเขาท้าเราก่อนใช่ป่าวะ
แป๊บหนึ่งพี่เน็ตสะดุดเมื่อกี้ เอาใหม่
เขาบอกว่าพี่ไปท้าช่องอื่นไว้ทั่ว ประเด็นคือช่องอื่นท้าพี่หรือพี่ท้าช่องอื่น
ช่องอื่นอะท้าไง
เออ เราไปเกาะเขาดังเปล่าวะ
<laughs>
<laughs> เขาเอ้ยไม่เป็นไรคลิปนี้ไม่มีคนด่าจริงเพราะว่าไม่มีคนดู ยอดวิวหลักสิบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคือยอดวิวลงไปช่วงเนี้ย ลง3 ชั่วโมงยอดวิว10 วิวอ่ะไม่มีคนดูเลย
แย่เลย
โคตรเศร้าอ่ะรายได้ YouTube เดือนละ10 บาท
ถ้าลุงออกอ่ะอาจจะมีคนดูนะ
เรานี่แหละจะออกแล้วถ้าลุงออกเนี่ยไม่ไหวแล้ว นี่ดูดิครับทำคลิปกับพี่เบลอะครับเพื่อนๆรวยกันหมดแล้วครับ โอ้โห
รวยแต่เขือครับตอนเนี้ย
ดูดิ รวยแต่เขือ โอ้อยู่กับพี่เบลก็ทำมาหากินหน่อยเถอะช่วยกันลงคลิป ดีแล้ว
ช่วยอยู่
ช่วยอยู่นะครับช่วยอยู่ อ่ะพี่เป็นพี่เบลพี่ให้คลิปละ300อ่ะ ลงคลิปวันละ100ให้เพื่อน300หมดพอดีเลย
ขาดทุนอีก
ขาดทุนเข้าเนื้อครับเพื่อนๆโอ้โหเนี่ยการทำคลิปเนี่ยมีผลมากๆครับ ก็ พี่โทรมาก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกถ้าเสียงไม่ได้ยินยังไงก็เดี๋ยวโทรใหม่
ได้ยินครับ
ได้ยินนะโอเคโอเคครับผม พูดสั้นๆเลยปิดท้ายเลยพี่นิสัยยังไง
นิสัย
นิสัยดี
ชอบกินต้ม
นิสัยดีครับนิสัยดีมากน่าคบหา
หน้าโคตรพา หน้าอะไรหน้าผ่าวะ โอ้โหเด็กสับซอกเข้าให้เลย
ผมเรื่องเขาหว่า
เขาบอกว่าน่าคบหา
อ๋อหน้าคบหาเราได้ยิน หน้าค้นหา โอเคโอเคโอเคไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวไว้เจอกันเชงอ่ะบอกเลยว่าไม่เคยกลัว มาเถอะ
ผมอะตอนเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยนอนกินนอนกินรอวิ่งกับเก็บผมไม่ต้องซ้อม
โอ้ดูทรงรถเรานี่ดูทรงรถเราเห็นปะ มันต้องทรงนี้ ไปบอก
คัดเท้าอะใครๆก็ออกได้
ไปออก
เด็กยังออกได้เลย
ได้ใช่คัดเท้าบอกเลยออกมากี่คลิปแล้วไม่เคยมาดูคลิปตัวเองเลยคือตัดลงตลอดแต่รอบนี้ถ้าเกิดไปออกอ่ะจะรู้เลยว่าออกยังไงเพราะว่าเราออกแต่คลิปอ่ะเราไม่ได้ดูรอบเลยว่ารอบออกยังไงแต่พอมารอบล่าสุดเนี่ยไออันที่5เนี่ยเราดูแล้วว่าควรจะออกยังไงก็น่าจะออกเต็มที่ได้แล้ว
แต่ท่านั่งพี่อะยังไม่ได้พี่ต้องจัดท่านั่งใหม่
ถ้านั่งมันเหินขึ้นแบบนี้ดิ
พี่ต้องนั่งใหม่พี่ต้องนั่งแบบใหม่อ่ะ
ได้เดี๋ยวไว้ จะลงคลิปออกตัวอีกแล้วเลย EP 6อีกแล้วนะ นี่ลง1อาทิตย์นี่ 4-5 EP เลยนะ สุดโก้เลย โอ้โห โอเคไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวยังไงพร้อมเสิร์ฟ บอกเลยคันดำที่ร้านอะไปเอามาเลยคันดำไปที่บ้านอะ
ได้ผมก็พร้อมเหมือนกันตอนเนี้ย
ไม่เคยกลัวฝากไปถึงเจ้าของคันดำด้วยนะ
ได้
อยากเก๋าเจ้าของคันดำอะ เล่น ROV ทั้งคืนคลิปไม่ยอมทำเล่นแต่
ได้
ROV เจ้าของคันดำอะ
ได้ ได้
โอเคไว้เจอกันใหม่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ อ่ะเป็นไงครับเพื่อนๆก็เรียกว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคือผมโทรหาแค่นนนี่กับภูก็พอนะครับ เพราะว่าเราโทรหามือสังหารของพี่เบลก็พอ แต่ถ้าจะให้เพื่อนๆจะให้ผมโทรหาแซมเนี่ย ก็คอมเมนต์มาหรือว่าจะโทรหา M Speed หรือว่าจะโทรหา ใครนะครับคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเราจะฟังจากปากคนนั้นเลยว่า ผมจะเป็นเหมือนที่เพื่อนๆพูดหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เป็นเหมือนที่เพื่อนๆพูดถ้าเกิดเพื่อนๆฟังคลิปนี้นะครับก็อาจจะได้ยินไม่ชัดบ้างไม่ชัดบ้างผมก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมก็ให้เพื่อนๆได้ยินที่มันดีที่สุดผมก็เอามาจ่อใกล้กล้องแล้วนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและถ้าเกิดใครอยากดูคลิปอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้หรือใครอยากให้โทรไปหาคนดังคนไหนคอมเมนต์มาได้เราจะมาฟังกันว่านิสัยของผมที่คนคนนั้นรู้จักมันจะเป็นจังไหนนะครับมันจะเหมือนที่เพื่อนๆคิดหรือเปล่า ไปแล้วครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ใครเมนแรกเนี่ยก็จะเป็นผู้โชคดีนั่นเอง
Boys will be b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 oys. But girls will be women. Boys will be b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 oys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.